ถ้าพูดถึงงูอนาคอนดา หลายคนคงรู้จักกันดี มาตั้งแต่ในสมัยภาพยนตร์เรื่องอนาคอนดาปี 1997 โด่งดังในเมืองไทย และมันได้สร้างภาพลักษณ์ให้กับงูชนิดนี้ว่า มีความรวดเร็ว ก้าวร้าว และอันตราย แต่ในความเป็นจริงมันอาจไม่เป็นเช่นนั้น ถึงแม้ว่าคุณจะได้พบมันในระยะประชิดก็ตามค่ะ ย้อนกลับไปในเดือนกรกฎาคม ปี 2019 นักดำน้ำคู่หนึ่ง ต้องพบเจอกับสิ่งที่พวกเขาไม่คาดคิดมาก่อน ในขณะทำการสำรวจแม่น้ำในประเทศบราซิล มันคืองูอนาคอนดาขนาดยักษ์ ที่ได้ชื่อว่ามีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกค่ะ บาทโลมิโอ โบฟ และจูคา อิกาเรฟ สองนักดำน้ำที่กำลังดำน้ำอยู่ในแม่น้ำฟอร์โมซา ทันใดนั้นเขาก็ได้พบกับงูกรีนอนาคอนดาที่มีความยาวประมาณ 7 เมตร หรือ 23 ฟุต และคาดว่าจะมีน้ำหนักราว 90 กิโลกรัม ที่นอนอยู่บริเวณก้นแม่น้ำค่ะ ดูเหมือนจะเป็นการเผชิญหน้าที่ใกล้ชิดมาก นักดำน้ำตัดสินใจจะเข้าไปถ่ายภาพมันอย่างใกล้ชิด ดูเหมือนว่าอนาคอนดาตัวนี้จะไม่ชอบให้ถูกรบกวนสักเท่าไหร่ มันพยายามว่ายน้ำหนี แต่นักดำน้ำก็ติดตามไปถ่ายวิดีโออย่างใกล้ชิด เนื่องจากไม่ใช่เรื่องง่ายๆ ที่พวกเขาจะได้ใกล้ชิดอนาคอนดาขนาดนี้ค่ะ แม่น้ำและแหล่งน้ำรอบๆเมืองโบนิโต เป็นสถานที่แห่งเดียวในอเมริกาใต้ ที่สามารถพบอนาคอนดาได้ในแม่น้ำที่ใสดุจแก้วคริสตัล ดังนั้นจึงมีความเป็นไปได้ที่จะมีโอกาสพบพวกมัน โบรบกล่าว ดังที่แสดงในคลิปวิดีโอ อนาคอนดาแหวกว่ายอย่างสงบนิ่ง โดยแทบไม่สนใจการมีอยู่ของพวกเรา บางครั้งมันก็เข้ามาใกล้ และอยากรู้อยากเห็นกล้องของผม แถมยังเลียเลนอีกด้วย พฤติกรรมของอนาคอนดาหักล้างตำนานที่ว่ามันเป็นสัตว์ดุร้าย และน่ากลัวจนเป็นอันตรายต่อสิ่งมีชีวิตต่างๆ รวมถึงมนุษย์ ในขณะที่กรีนอนาคอนดาเป็นงูยักษ์ที่มีน้ำหนักมากที่สุดในโลก มันสามารถยาวได้ถึง 8.43 เมตร และมีน้ำหนักถึง 228 กิโลกรัม และใช้วิธีล่าเหยื่อ ด้วยการใช้ร่างกายของมันพันรอบ และบีบรัดเหยื่อ และใช้การปลดขากรรไกรเพื่อให้มันสามารถกลืนเหยื่อ ที่มีขนาดใหญ่กว่าตัวของมันได้ ซึ่งเป็นพฤติกรรมที่ไม่ต่างจากงูหลามที่เรารู้จักค่ะ บ๊อบกล่าวว่า หลังจากนี้เขาจะไม่พยายามไปถ่ายมันใกล้ๆแบบนี้อีกแล้ว เพราะเขาคิดว่าเขาสามารถเก็บภาพที่ดีที่สุดที่เขาต้องการได้เรียบร้อยแล้วค่ะ